สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอก 12 ขั้นตอนสมัครแอปทางรัฐรับเงิน 10,000 ดิจิทัล wallet นะคะ ดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการสมัครใช้งานได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 โหลดแอปทางรัฐผ่าน Google Play หรือ App Store นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เปิดแอปทางรัฐ กดปุ่มสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 กดคำว่าสมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มสมัครด้วยบัตรประชาชนบนแอปทางรัฐที่เดียว ไม่ต้องใช้แอปอื่น ไม่ต้องไปเสียบบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสช่วยให้ลงทะเบียนได้ง่ายกว่าเดิม ขั้นตอนที่ 5 อ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวจากนั้นติ๊กถูกที่ ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วกดยอมรับ ขั้นตอนที่ 6 อ่านข้อแนะนำในการถ่ายรูปบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มถ่ายรูป ขั้นตอนที่ 7 กรอกข้อมูลของท่านและตรวจสอบให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน แล้วกดปุ่มยืนยันตัวตน ขั้นตอนที่ 8 อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า หลังจากนั้นสแกนใบหน้าของท่าน ขั้นตอนที่ 9 กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านในการเข้าสู่แอป แล้วกดยืนยัน ขั้นตอนที่ 10 ตั้งค่า PIN code 6 หลัก แล้วกดยืนยัน PIN code อีกครั้ง ขั้นตอนที่ 11 เปิดใช้งานสแกนใบหน้าของท่านโดยกดที่ใช้งาน ขั้นตอนที่ 12 จากนั้นกดเริ่มใช้งาน และเตรียมพร้อมรอติดตามประกาศ วันกดยืนยันขอรับสิทธิ์จากรัฐบาลอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่ท่านสแกนใบหน้าไม่ผ่าน สามารถสร้างบัญชีเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้ก่อน แล้วค่อยทำการสแกนใบหน้าภายหลัง โดยกดปุ่มสร้างบัญชีนะคะ ถ้าใครลองทำตามขั้นตอนแล้ว ได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ เราจะช่วยหาคำตอบมาให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ